ไอ้เหี้ยด่านโล่งๆแต่กูเสียเปรียบมันได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยไปซะเลย
โอ้โหไกลโอ้ยไปเดี๋ยวตามโอ้โห โหยากอยู่นะ ใครมี
เฮ้ยเอาเจ้านี้กับกี้โอ้มันคนด้วย
ไปอยู่ไหน
เอ้ยนี่ยังมีฝ่ายปาระเบิดไอ้นี่ละ เออตัวนี้เลือดน้อยหน่อย
ใคร
เออตัวนี้เลือดน้อย
ไอ้เหี้ยกู
หมดแล้วกระสุนกูหมดแล้ว
Grabbing first aid.
บนหลังเวียน
เฮ้ยนี่กระสุน
ด่านเนี้ยไฟบอมน่าจะดีนะ
เรียบร้อย
ยังไง
พี่ลองไปก่อนนะ
You are shooting me.
เก็บมุมอร่อยไว้กินคนเดียว
This, you zombie bastard.
เฮ้ย
เจอ
เอาก็ไม่หยุด